ยินดีต้อนรับกลับสู่ A Car Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกแคมเปอร์ที่ล้ำสมัยและน่าสนใจที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ กับ สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper รถบ้าน สาม ล้อพลังงานไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนมุมมองของการท่องเที่ยว การแคมปิ้งในเมืองและการเดินทางแบบรักโลกด้วยการผสานเทคโนโลยีรถไฟฟ้าเข้ากับความสะดวกสบายของ RV ขนาดกระทัดรัดได้อย่างลงตัว เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นด้วยโครงสร้างแบบ สาม ล้อมีล้อหน้าเดียว หนึ่ง ล้อและล้อหลัง สอง ล้อแตกต่างจากรถบ้านทั่วไปอย่างชัดเจน รูปลักษณ์ภายนอกดูทันสมัยล้ำอนาคตและออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและระยะทางการขับขี่ ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และไฟ Daytime Running Light ดีไซน์เรียบสะอาดไม่มีช่องกระจังหน้าแบบรถใช้น้ำมัน ทำให้รู้ทันทีว่านี่คือรถไฟฟ้าแท้ ตัวถังผลิตจากวัสดุน้ำหนักเบาเช่นอลูมิเนียมคอมโพสิตหรือไฟเบอร์เสริมแรง เพื่อช่วยลดน้ำหนักโดยรวมกระจกบานใหญ่รอบคันช่วยเพิ่มความโปร่งโล่งให้ห้องโดยสาร ด้านหลังตัวรถออกแบบให้กว้างขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับพื้นที่อยู่อาศัย แต่ยังคงสมดุลและมั่นคงบนถนนหลังคามักติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อช่วยผลิตพลังงานไฟฟ้าเสริม เหมาะสำหรับการแคมป์แบบ off-grid และพอร์ตชาร์จไฟถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ ใช้งานสะดวกทั้งที่บ้านและสถานีชาร์จสาธารณะ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในจะพบว่าการออกแบบห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper ทำได้น่าประทับใจเกินตัวแม้ขนาดจะกระทัดรัดแต่ทุกพื้นที่ถูกใช้งานอย่างคุ้มค่า วัสดุภายในเน้นความทันสมัยและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ใช้ผ้าจากวัสดุรีไซเคิลแผงตกแต่งแบบนุ่มมือและไฟเลดแสงอบอุ่นทั่วทั้งคันพื้นที่นั่งเล่นหลักมีโซฟาขนาดกระทัดรัดที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นอนได้อย่างง่ายดาย เบาะนั่งให้ความสบายรองรับการเดินทางไกลได้ดีพื้นที่เก็บของถูกซ่อนอย่างชาญฉลาดใต้เบาะเหนือศีรษะและตามผนังช่วยให้จัดเก็บสัมภาระได้เป็นระเบียบโดยไม่ทำให้ภายในดูอึดอัด โซนครัวมีขนาดเล็กแต่ใช้งานได้จริง มาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ induction ตู้เย็นไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดและอ่างล้างจานพร้อมระบบน้ำสะอาด บางรุ่นอาจเพิ่มไมโครเวฟหรือเตาอบไฟฟ้าแบบมัลติฟังก์ชันทำให้สามารถทำอาหารได้ครบแม้อยู่บนท้องถนน พื้นที่เตรียมอาหารอาจมีจำกัดแต่มีการออกแบบแผ่นพับเสริมเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานเมื่อจำเป็น อุปกรณ์ทั้งหมดใช้พลังงานไฟฟ้า สอดคล้องกับแนวคิดรักโลกและออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานสูงสุด พื้นที่นอนเป็นอีกจุดเด่นของรถบ้านรุ่นนี้ โดยทั่วไปสามารถรองรับผู้ใหญ่ได้ หนึ่งถึงสอง คน ขึ้นอยู่กับการจัดวางภายในบางเวอร์ชั่นใช้เตียงพับเก็บได้เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้งานในเวลากลางวัน ขณะที่บางรุ่นใช้ระบบแปลงจากโต๊ะรับประทานอาหารเป็นเตียง ที่นอนมีคุณภาพดีเกินคาดสำหรับรถบ้านขนาดเล็ก ระบบระบายอากาศใช้ช่องระบายอากาศบนหลังคาและหน้าต่างด้านข้าง ช่วยให้อากาศถ่ายเทดีนอนหลับสบายตลอดคืนส่วนห้องน้ำหากมีติดตั้งจะเป็นแบบห้องน้ำเปียกขนาดกระทัดรัด พร้อมสุขาแบบแคสเซ็ตและฝักบัวแม้พื้นที่จะไม่กว้างมากแต่ใช้งานได้จริงเหมาะกับทริปสั้นหรือการเดินทางช่วงสุดสัปดาห์ ในด้านสมรรถนะการขับขี่ สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper มอบประสบการณ์ที่เงียบนุ่มนวลและแตกต่างจากรถบ้านเครื่องยนต์สันดาปอย่างชัดเจน มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดทันทีออกตัวลื่นไหลและตอบสนองไวแม้บรรทุกสัมภาระเต็มคันก็ยังขับขี่ในเมืองหรือขึ้นทางด่วนได้อย่างมั่นใจ โครงสร้างสามล้อช่วยเพิ่มเสถียรภาพ โดยเฉพาะในความเร็วต่ำและขณะเข้าโค้ง ระบบควบคุมการทรงตัวและระบบป้องกันล้อหมุนฟรีทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและควบคุมรถได้ดีขณะลงทางลาดชัน เรื่องระยะทางการขับขี่ถือเป็นหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้า และรถบ้านรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางระยะสั้นถึงปานกลาง ระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งขึ้นอยู่กับขนาดแบตเตอรี่ สภาพถนนและรูปแบบการขับขี่แผงโซลาร์เซลล์บนหลังคาช่วยจ่ายไฟให้ระบบภายใน และช่วยยืดเวลาการใช้งานเมื่อจอดแคมป์ ระบบชาร์จรองรับทั้งการชาร์จที่บ้านและการชาร์จเร็ว ทำให้สามารถเติมพลังได้สะดวกแม้จะไม่เหมาะกับเส้นทางออฟโรดหนักๆแต่ก็สามารถขับขี่บนถนนลาดยางและทางลูกรังเบาๆได้อย่างสบายเหมาะกับอุทยานแห่งชาติลานแคมป์และเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติ ข้อดีอีกอย่างของ สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper คือค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ต่ำกว่า ไม่มีค่าเชื้อเพลิงแบบน้ำมันหรือดีเซล ค่าไฟฟ้ามักถูกกว่าในระยะยาว การบำรุงรักษาก็น้อยกว่าเพราะระบบไฟฟ้ามีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อย ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่มีระบบไอเสียและผ้าเบรกสึกหรอน้อยลงจากระบบเบรกชาร์จไฟกลับ ทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดค่าใช้จ่ายและใส่ใจสิ่งแวดล้อม ด้านราคา สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper ถูกวางตำแหน่งไว้ในระดับพรีเมียมแต่ยังเข้าถึงได้ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ในระดับกลางเมื่อเทียบกับรถบ้านทั่วไป รุ่นพื้นฐานมาพร้อมอุปกรณ์จำเป็นครบครัน ส่วนรุ่นท็อปหรือแพ็กเกจเสริมจะเพิ่มแบตเตอรี่ความจุสูง วัสดุตกแต่งภายในระดับพรีเมียม ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ทันสมัยและแผงโซลาร์เซลล์ขนาดใหญ่ขึ้น แม้ราคาซื้อเริ่มต้นอาจดูสูงแต่เมื่อคิดถึงการประหยัดค่าเชื้อเพลิงและค่าดูแลรักษาในระยะยาว ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า ในการใช้งานจริงรถบ้านรุ่นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักเดินทางเดี่ยว คู่รักดิจิทัลโนแมดหรือผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางแบบมินิมอล ขนาดตัวรถกระทัดรัดทำให้จอดง่ายขับง่ายและเหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ยังคงให้ความอิสระและความสะดวกสบายแบบรถบ้านเต็มรูปแบบ แม้จะไม่เหมาะกับครอบครัวใหญ่แต่ก็โดดเด่นในกลุ่มของมันอย่างชัดเจน โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Electric Trike RV Camper คือก้าวใหม่ของโลก RV ที่รวมเอาดีไซน์ล้ำสมัยภายในที่ใช้งานได้จริงสมรรถนะไฟฟ้าที่นุ่มเงียบและราคาที่สมเหตุสมผลไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถบ้านรักโลก ขนาดกระทัดรัดและเหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่รุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมติดตาม A Car Garage